ง่ายไปบ่ มาขึ้นเฟี้ยงให้ข่อยแน่ว่านี่แหม แม่นบ่ยายฝ้ายเจ้าเสียข่อยปาน
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้พา คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริง
แล้วเวียกสูบปลายามแลงครับ ทีมงานคันไคเป็นทีมงานเป็นทีมงานอ่อนอัวแล้ว <laughs>
หัวแล้วหัวหน้าด่างแล้ว
เริ่มสิมั่วหน้าดัง <laughs>
อุ้ยแต่ปลานิลแดงซั่น
แม่นครับปานไหน
ตัวใหญ่ๆว่าหันอยู่ไสล่ะ
นั่นล่ะเห็นมันเป็นตาฮักที่เอาไปเอามาปล่อยมันคือเก่า
เออ
ปลาในทอง
บ่เข้า
<laughs>
บ่เสียนเลย เสียนเสียน โอ้น้ำทางนี้มันยังเลิกอยู่เด้
เลิกอยู่ พุ่นเดี๋ยวมันไหลไปพุ่นอีก จะไม่ยืนดักปลาควาทางนี้ซื้อมันโดดคืนโดดสวน นะครับวิถี ไทยบาท สบายสบายไม่ต้องเร่งรีบครับ คือบ่เห็นปลาควาจักตัว บ่เห็นมีปลาควาจักตัว
พอหลายอยู่เด้
โอ้ยบ่ทันได้เห็นอยู่พอดีสูบน้ำขึ้นมาใส่แปลง แปลงหญ้าแพงโกลา เดี๋ยวก็ย้ายปลาขึ้นไปบ่อพุ่นบ่อทั้งเทิงบ่อที่มีต้นมะพร้าว เดี๋ยวก็เอาน้ำไม่ จากสระหมู่บ้านครับ ขึ้นมาเติม ก็ตอนนี้สูบ หาปลากินแลงซื่อๆครับ แล้วก็สูบน้ำใส่ขึ้น ยุติการสูบครับ ค่ำแล้วเดี๋ยว <laughs> บ่เห็นตัวปลา ปลาคอมันมักหลี ตัวนึงอยู่นี่ครับบ่เห็น บ่สันเรียบร้อย ไปแก่ใดเบิดวะคือบ่เห็นวะแต่เก่านี่สูบ น้ำขวดลงนี่มันโดดสวนออกเลยเด้ ปลาคอ
อยู่โบกข้างในเปาเนี่ยน้ำประมาณเพียงแอวเนี่ยแหละ
โอ้มันเลิก
น้ำตน
ยุติไว้สักก่อนครับ หาเกียงหัวเกียงไว้บัดทีนี้
อยากให้โตว่าเนี่ย
ครับแพงโกลา ครับเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดสำบายสำบายครับ เมื่อยก็เซา คันเฮ็ดแบบฟ้าวฟ้าวเร่งเร่ง เมื่อยเจ้าของซื่อซื่อครับ ค่อยเฮ็ดไปบ่ดิ้นบ่รน ไปเรื่อยเรื่อยครับ อันนี้ก็บ่อปลาตะเพียน หม้องนี้ก็กำลังปลูกหญ้าแพงโกลา เรียบร้อยดีบ่ได้ปลาจักตัว <laughs>
เลี้ยงง่ายให้ได้นี่ไก่นี่
กินนำงัวนี่ล่ะติ ไคแหน่แต่บ่ตอดตางัว
เห็นอยู่ซุหม่องไว้ไข่บ่
อันนี้บราห์มันเลือดร้อยครับ สองตัว สามตัวแล้วก็ ตัวที่สี่ฝั่งพู้นครับ เฮ็ดซุแนวหากบ่ทันได้รวยอยู่ครับ จักยามใดสิรวย ผู้เพิ่นแบกเฟียงให้งัวนี่เพิ่นเป็นผู้จัดการบริษัทครับ บอกว่าเบื่อกรุงเทพแล้ว มาอยู่บ้านดีกว่า ตื่นคนเว้ย เงือกขึ้นมาพ้อคนโฟงโด่งแล้ว <laughs> โอ้บักแว้ อิหยังงงอิหยังบัดนี้ มากินเถอะแหม <laughs> บ่ บ่กล้าเข้ามา <laughs> มันย้านถูกฉีดยา กินเถอะแหมถ่ายรูปซื่อๆเออ อันนี้ลูกงัวนอกครับ โอเคครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ่มีสาระหยัง <laughs> ว่าสิลงไปหาปลา บ่ได้ปลาซ้ำก็เลยย่าง พาชมสวนชมฟาร์มครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ วะ
แต่ว่าสาวหาอันไม่เรื่อยเด้
แม่น
เออ คันเอาอันไม่ให้นี่อุ้ยลุยใส่ลุยใส่
หนูมันไข่แล้วตัวนี้ใกล้แล้วตินี่
แม่นบ่
มันไข่ข้างหลังหรอก คุณหนูบีว่าเบิ่งดากงัวให้แหน่มันลั่นมันเป็นจั่งใดว่าซั่น <laughs> มันบ่ทันได้ลั่นอยู่ซั้นดอก อีกโดน